สวัสดีครับสำหรับสายสุขภาพโดยเฉพาะกลุ่มที่กินอาหารแบบคีโตหรือ ketogenic diet เนี่ยนะครับก็มักจะพูดถึงเรื่องของน้ำมันมะพร้าวหลายคนไปได้ยินมาว่าน้ำมันมะพร้าวเนี่ยมันช่วยเพิ่มไขมันตัวดีลดการอักเสบในร่างกายเพิ่มภูมิต้านทานฆ่าเชื้อโรคนะครับลดน้ำหนักให้เราได้อีกต่างหากป้องกันเบาหวานได้ด้วย วันนี้นะครับผมก็เลยอยากจะหยิบยกเรื่องราวของน้ำมันมะพร้าวมาเล่าให้ฟังถึงรายละเอียดเลยว่ามันเป็นเช่นนั้นจริงหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับพบกับผมนะครับนายแพทย์ธนี ธนียวันเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ แน่นอนครับกลุ่มที่กินอาหารแบบ ketogenic diet หรือแม้กระทั่งคนที่กินแบบเนื้ออย่างเดียวหรือพวกที่เรียกว่า carnivore diet เนี่ยเขาก็จะมีน้ำมันเป็นส่วนประกอบนะครับและเขาเนี่ยก็จะมีการเน้นเรื่องของการกินน้ำมันและตัวหนึ่งที่จะพลาดไม่ได้เลยก็คือเรื่องของน้ำมันมะพร้าวนะครับเพราะก็มีการโฆษณาว่าน้ำมันมะพร้าวเนี่ย มันมีส่วนประกอบหลักเป็นสิ่งที่เรียกว่า MCT oil นะครับหรือย่อมาจากคำว่า medium chain triglyceride นะครับตัวนี้เป็นตัวที่ดีต่อสุขภาพนะครับก็เลยมีการเอาน้ำมันมะพร้าวมาใช้โดยเขาอ้างว่าการที่เรากินมันเข้าไปเนี่ยมันจะช่วยเผาผลาญแคลอรี่ในร่างกายนะครับทำให้ไขมันตัวดีเพิ่มขึ้นน้ำหนักก็ลดลงเปอร์เซ็นต์ไขมันรอบเอวเนี่ยก็ดีขึ้นหมดนะครับแถมยังช่วยป้องกันเบาหวานลดการอักเสบฆ่าเชื้อโรคต่างๆได้อีกต่างหากนะครับดังนั้นจึงสมควรที่จะต้องกินแบบนี้ แล้วก็มีการบอกอีกว่าเราจะต้องเลือกน้ำมันมะพร้าวแบบชนิด extra virgin coconut oil นะครับเพราะมันมีความแตกต่างจากตัวน้ำมันมะพร้าวชนิดอื่นนะครับหรือบางคนก็จะเรียกมันว่า cold press นะครับ สกัดเย็นนะครับหรือ cold extract สกัดเย็นน้ำมันมะพร้าวให้เลือกน้ำมันมะพร้าวแบบสกัดเย็นเพราะเขาโฆษณาไว้ว่ากลุ่มพวกนี้ มันมีกระบวนการที่ใช้ความเย็นเป็นหลักนะครับแล้วก็จะได้สารอาหารดีๆครบถ้วนนะครับข้อแรกก็คือจะมีเรื่องของ medium chain triglyceride ที่เขาบอกนะครับจะมีอย่างอื่นเพิ่มเติมขึ้นมาที่วิธีกระบวนการอื่นมันไม่มีนั่นก็คือเรื่องของสารต้านอนุมูลอิสระนะครับสารกลุ่มโพลีฟีนอลวิตามิน E และอื่นๆที่มันดีๆนะครับถ้าเราสกัดเย็นเป็นแบบ Virgin Coconut Oil หรือถ้าแบบสุดยอดไปเลยก็จะเป็น Extra Virgin Coconut Oil นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่กลุ่ม 2 กลุ่มเนี่ยเขาจะแนะนำให้ใช้เพราะมันดีต่อสุขภาพร่างกาย ปัญหาอยู่ตรงนี้ครับ ตอนนี้ มีงานวิจัยที่เรียกว่า Systematic Review and Meta-Analysis ออกมาเป็นงานวิจัยที่ออกมาตั้งแต่ปี 2020 แล้วมันใหญ่มากนะครับเป็นการเอางานวิจัยย่อย หลายๆงานวิจัยทั้งหมด 16 งานวิจัยมารวมกัน เป็นตัวอย่างกลุ่มใหญ่นะครับและสิ่งที่เขาเอามารวมกันแล้วศึกษาเนี่ยคือเขาศึกษาน้ำมันมะพร้าวทุกแบบนะครับโดยไม่แยกว่ามันเป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นหรือสกัดปกติหรือ extra virgin หรือแบบไหนก็ตามเขาเอามารวมในการศึกษาครั้งนี้ เทียบกันกับน้ำมันพืช นะครับ น้ำมันพืชที่เขามาเทียบก็จะ มี canola oil นะครับมี soybean มี olive มี peanut มีน้ำมันข้าวโพดน้ำมัน safflower นะครับตัวนี้เป็นสิ่งที่เขาเอามาเทียบนะครับซึ่งหลายคนจะทราบดีอยู่แล้วว่าน้ำมันมะพร้าวเนี่ยประกอบไปด้วยไขมันอิ่มตัวค่อนข้างสูงนะครับกว่า 90% เป็นไขมันอิ่มตัวหมดเลยนะครับ แต่น้ำมันพืชจะเป็นไขมันไม่อิ่มตัวซะส่วนใหญ่ แล้วผมก็เคยคุยเรื่องของน้ำมันหมูกับน้ำมันพืชไปแล้วน้ำมันหมูเนี่ยเป็นน้ำมันไขมันอิ่มตัวเป็นหลัก ทั้งหมดเลยด้วยน้ำมันพืชเนี่ยส่วนใหญ่เป็นไขมันไม่อิ่มตัวนะครับ และตอนนั้นผมก็บอกไปแล้วว่าน้ำมันหมูกับน้ำมันพืชในปริมาณที่เท่ากันเป๊ะๆนะ แล้วก็เอาไปใช้ทำอาหารโดยที่ไม่เกิดควันดำ น้ำมันพืชปลอดภัยกว่า นะครับปลอดภัยกว่า ในแง่ของการก่อโรคหลอดเลือดและหัวใจหลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดสมองพวกนี้นะครับน้ำมันพืชปลอดภัยกว่า แล้วถ้าเราไม่ทำจนกระทั่งมันเกิดควันดำมันก็ไม่เกิดสารก่อมะเร็งดังนั้นมันยังคงปลอดภัยกว่าส่วนเรื่องที่มีคนถกเถียงว่ากระบวนการในการสกัดน้ำมันพืชออกมามันมีสารเคมีเติมเต็มอะไรลงไปตั้งเยอะตั้งแยะน้ำมันหมูไม่มีนะครับตรงนี้ต้องบอกว่าเขามีวิธีในการตรวจสอบเช็คเรียบร้อยแล้วว่ามันได้มาตรฐานแล้วก็ไม่ได้มีสารเคมีปนเปื้อนอย่างที่หลายคนพยายามจะกล่าวหานะครับดังนั้นกรณีนั้นจึงสรุปไปเลยว่าน้ำมันของพืชดีกว่าน้ำมันหมูเมื่อเทียบในปริมาณที่เท่ากันแต่ถ้าคุณจะกินน้ำมันหมูบ้างก็กินได้แต่ก็อย่าเยอะเกินไป ทีนี้กลับมาที่ ถ้าเราจะเทียบน้ำมันมะพร้าวกับน้ำมันพืชสิ่งที่เราเจอนะครับ น้ำมันมะพร้าวไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ตามมันเพิ่มไขมันตัวเลวครับ LDL คอเลสเตอรอลสูงขึ้นจากน้ำมันมะพร้าวแต่ตัวดี HDL คอเลสเตอรอลก็สูงขึ้นเช่นกัน น้ำมันมะพร้าวยังเพิ่ม total cholesterol ได้อีก น้ำมันมะพร้าวไม่เปลี่ยนแปลงไตรกลีเซอไรด์นะครับ แต่ที่สำคัญครับ น้ำมันมะพร้าวไม่ลดน้ำตาลในร่างกายไม่ลดการอักเสบในรูปของ CRP หรือ C-reactive peptide นะครับไม่ช่วยลดน้ำหนัก ไม่ช่วยลดรอบเอว ใดๆทั้งสิ้นเมื่อเทียบกับน้ำมันพืช นะครับนี่คือสิ่งที่เขาเจอในงานศึกษาที่ใหญ่ที่สุดในปัจจุบันนี้ มันเป็นแบบนั้นแหละครับทีนี้คำถามก็คือ แล้วทำไมมันเป็นแบบนั้นนะเขาทำงานวิจัยมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า งานวิจัยตัวนี้ มันเป็นงานวิจัยใหญ่ที่สุดก็จริง แต่มันมีข้อจำกัดบางอย่าง นะครับ คือมันเป็น systematic review and meta-analysis คือมันจะเอางานวิจัยย่อยๆ มารวมกันนะครับ งานวิจัยย่อยๆ ที่เขาคัดมาเนี่ย ผมไปดูแล้วมันเป็นงานวิจัยที่ค่อนข้างจะโอเคเลยในเรื่องของน้ำมันมะพร้าว เพราะเป็นงานวิจัยแบบที่เรียกว่า randomized control trial นะครับ ก็คือมีการแบ่งกลุ่ม 2 กลุ่มชัดเจน กลุ่มหนึ่งใช้น้ำมันมะพร้าวอีกกลุ่มหนึ่งใช้อย่างอื่นนะครับน้ำมันพืช แล้วมาเทียบกันเลยนะครับ แตกต่างกันแค่นี้นะครับ จะไม่มีการเอาน้ำมันมะพร้าวมาปนกับน้ำมันพืชนะ คือกลุ่มหนึ่งได้น้ำมันพืชกับน้ำมันพืช กลุ่มหนึ่งน้ำมันมะพร้าวกับน้ำมันมะพร้าวแยกกันแล้วดูซิว่า 2 กลุ่มนี้มันโตไปแล้วจะแตกต่างกันยังไงไหมนะครับ ในงานวิจัยครั้งนี้จะมีความหลากหลายค่อนข้างจะมาก เราจะเรียกว่า heterogeneity ค่อนข้างสูง ก็คือมันมีความแตกต่างกันของวิธีการทำงานเยอะ อย่างไรก็ตามครับ ทุกงานวิจัยเนี่ยเห็นตรงกันหมดว่าน้ำมันมะพร้าวมันเพิ่ม LDL cholesterol ซึ่งเป็นคอเลสเตอรอลตัวที่ไม่ดี นะครับ ทุกงานวิจัยพูดตรงกันหมดเลย นะฮะ และงานวิจัยพวกนี้ส่วนใหญ่มันไม่ค่อยทำระยะยาวก็คือมีตั้งแต่ 3 อาทิตย์ถึงประมาณ 3 เดือน มีอยู่แค่งานเดียวที่นานกว่านั้นนะครับ แต่ขนาดทำระยะสั้นแบบนี้ ทุกงานยังเห็นตรงกันว่า เฮ้ย กินน้ำมันมะพร้าวแป๊บเดียวเนี่ยนะ LDL เพิ่มแล้วอะนะฮะ เพิ่มแล้วในระยะสั้นนะครับ ไม่รู้ระยะยาวจะเพิ่มมากกว่านั้นอีกหรือเปล่า นะครับ นี่คือสิ่งที่เขาทำ ข้อจำกัดอีกอย่างหนึ่งก็คือ มันไม่มีการวัดผลที่ outcome หรือผลสัมฤทธิ์ต่อร่างกายนะครับ หมายความว่าอะไร หมายความว่ามันไม่มีการดูว่าคนที่ดื่มน้ำมันมะพร้าวเมื่อเทียบกับน้ำมันปกติ หรือใช้น้ำมันมะพร้าวในการทำอาหารหรืออะไรก็แล้วแต่เมื่อเทียบกับน้ำมันพืชปกติเนี่ย ไม่มีการวัดว่าเกิดเบาหวานขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์ เกิดโรคหัวใจไหม มีโรคสมองอะไรหรือเปล่า มันไม่มีการวัดแบบนั้น แต่มันวัดสิ่งที่อยู่ตรงกลางก็คือ น้ำหนัก คอเลสเตอรอล LDL HDL น้ำตาลในเลือด แล้วก็ค่าการอักเสบ CRP เท่านั้น มันไม่มีการวัดแบบนั้น นะครับ ดังนั้นจะบอกว่าการดื่มหรือการใช้น้ำมันมะพร้าวทำให้เกิดโรคพวกนั้นขึ้นมาใช่หรือเปล่า อันเนี้ยก็ยังตอบ 100% ไม่ได้ เพราะมันไม่มีการวัดผลตรงนั้นนะครับ แต่ในขณะเดียวกัน คุณก็จะบอกว่าน้ำมันมะพร้าวสามารถช่วยเรื่องของเบาหวานความดันไขมันสูงในร่างกาย เผาผลาญแคลอรี่แล้วก็ทำให้หัวใจมันดีขึ้นไม่ได้เช่นกัน เพราะมันไม่มีงานวิจัยตัวนั้นเหมือนกันนั่นแหละ นะครับ แปลว่าอะไร มันแปลว่าในการโฆษณาต่างๆ ที่เราได้ยินมาเนี่ย เขาโฆษณาเกินจริงว่ามันสามารถช่วยเรื่องของพวกนั้นได้ ทีนี้ ผมอยากจะลงลึกไปกว่านี้อีกว่า แล้วน้ำมันมะพร้าวเนี่ยที่เขาอ้างว่ามันมี MCT oil อยู่ในนั้นน่ะ และ MCT oil เรารู้ว่ามันดีอ่ะ ทำไมมันถึงไปทำวิจัยอย่างเงี้ยแล้วได้ผลตรงกันข้ามกับสิ่งที่เราคิด มันควรจะต้อง ช่วยเหลือเรื่องของไขมันในร่างกายช่วยทุกอย่างสิทำไมมันเป็นอย่างนั้นล่ะ ในเมื่อน้ำมันมะพร้าวมี MCT oil สูง นี่แหละครับประเด็น น้ำมันมะพร้าวเนี่ย 90% เป็นน้ำมันเป็นไขมันอิ่มตัวนะครับ และในไขมันอิ่มตัวทั้งหมดที่น้ำมันมะพร้าวมีเนี่ยครึ่งหนึ่งจะเป็นสิ่งที่เรียกว่า lauric acid นะครับ lauric acid ชื่อมันเป็นกรดแต่มันเป็นกรดไขมัน มันถูกจัดไว้อยู่ใน MCT oil นะครับถูกจัดว่าเป็น medium chain triglyceride หรือบางคนเรียกว่า medium chain fatty acid นะครับ ตัวนี้โดยนิยาม medium chain fatty acid จะต้องเป็นสิ่งที่เราดื่มเข้าไปในร่างกายแล้วถูกดูดซึมเข้าสู่ระบบหลอดเลือดของตับ ที่เรียกว่า portal circulation ทันที หลังจากนั้นเนี่ยมันจะไปรวมกับโปรตีนอัลบูมิน แล้วก็ถูกนำไปสลายไปเป็นพลังงาน แล้วก็สร้างสาร ketone body นะครับ นี่คือ medium chain triglyceride ที่ควรจะเป็น lauric acid เนี่ยถูกจัดอยู่ในกลุ่มนี้ แต่ปัญหาคือพฤติกรรมของมันไม่เหมือนกลุ่มนี้เลยนะครับ medium chain triglyceride เนี่ยจะวัดกันด้วยความยาวของสายตัวสารนะครับ สายที่มันอยู่ใน medium chain triglyceride เนี่ยจะประกอบไปด้วยคาร์บอน 8 10 และ 12 อะตอมนะครับไอ้ lauric acid เนี่ยเป็นแบบ 12 อะตอมคือตัวยาวที่สุดของมันเลยนะฮะปัญหาที่วิทยาศาสตร์เราเจอก็คือ แทนที่เราดื่มตัว lauric acid ซึ่งเป็นส่วนประกอบหลักของน้ำมันมะพร้าวเข้าไปในร่างกาย แล้วมันจะเข้าไปในระบบเลือดของตับ มันไม่เป็นแบบนั้นครับ ตัวมันใหญ่จนเกินไป สายมันยาวเกินไป มันก็เลยถูกดูดซึมเข้าไปสู่เซลล์ลำไส้ที่เรียกว่า enterocyte นะครับ จากนั้นจึงมีการรวมตัวไปเป็นสิ่งที่เรียกว่าไคโลไมครอนเพื่อนำการขนส่งเข้าไปที่น้ำเหลือง หลังจากน้ำเหลืองเนี่ยมันจะวิ่งเข้าไปที่หลอดเลือดของร่างกายนะครับ ตรงบริเวณใกล้ๆไหปลาร้าข้างในเนี่ยนะครับ จะมีสิ่งที่เรียกว่า thoracic duct thoracic duct เนี่ยก็คือท่อน้ำเหลืองที่มันเข้าไปรวมกับหลอดเลือดของเรา ก็เป็นที่มาของการที่ตัวไคโลไมครอนมันเข้าไปสู่หลอดเลือดของเราโดยตรงได้ที่เรียกว่า systemic circulation นะครับ คนละอันกับหลอดเลือดในตับ ซึ่งอันนั้นคือ portal circulation ถ้าคุณได้ไคโลไมครอนปุ๊บเนี่ยมันจะแปลงร่างไปเป็น LDL และ LDL ตรงนี้เรารู้ว่ามันสามารถไปเกาะหลอดเลือดต่างๆ แล้วก่อโรคหลอดเลือดได้ เช่นหลอดเลือดหัวใจ ถ้ามันตีบจาก LDL แล้วมีการอักเสบเนี่ยก็เกิดกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด ถ้าเป็นที่สมองก็เกิดสโตรกนะครับ หลอดเลือดสมองมันตีบก็แน่นอนครับเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้นะฮะ นี่คือปัญหานะฮะ แล้วบังเอิญส่วนประกอบหลักของน้ำมันมะพร้าวที่ถูกเรียกว่าเป็น MCT oil มันดันมีพฤติกรรมไม่เหมือน MCT oil มันไปเหมือน long chain fatty acid ที่เราไม่ชอบ นะครับ ในน้ำมันมะพร้าวเนี่ยไม่ใช่มีแค่ตัว lauric acid เท่านั้นที่มันมีพฤติกรรมคล้าย long chain fatty acid แต่น้ำมันมะพร้าวเนี่ยประมาณ 20-25% มีตัวที่เป็น long chain fatty acid นะครับ myristic acid นะครับกับ palmitic acid พวกนี้เป็นไขมันที่มันตัวยาวๆ แล้วเวลาตัวยาวๆ ดูดซึมเข้าในร่างกายจะกลายไปเป็นไคโลไมครอน และกลายไปเป็น LDL ในเลือดเราในที่สุดนะครับอันนี้มันมีอยู่ 20% แล้วถ้าเกิดคุณรวมคุณแบ่งตามพฤติกรรมอ่ะไม่ได้แบ่งตามจำนวนคาร์บอนอ่ะคุณรวมเอา lauric acid เข้าไปเป็นไงครับ คราวนี้แหละมีไขมันตัวปัญหามหาศาลในน้ำมันมะพร้าว และนี่แหละครับที่เป็นเหตุผลลึกๆว่าทำไมน้ำมันมะพร้าวจึงทำให้ LDL ในร่างกายสูงขึ้นได้ตอนนี้เริ่มตามผมทันแล้วนะครับว่าทำไมมันมีปัญหา ทีนี้ผมอยากจะลงลึกนิดนึงนะครับ เพราะว่าไหนๆเราพูดถึงคำว่า medium long chain fatty acid long chain triglyceride แล้ว มันก็มี short chain fatty acid และไอ้3อย่างนี้มันต่างกันยังไงนะครับ เริ่มอย่างนี้ก่อนครับ ทั้ง3เนี่ยเราแบ่งตามจำนวนคาร์บอนอะตอมของโมเลกุลนั้นๆนะครับ ถ้าเป็นกลุ่ม short chain fatty acid เนี่ยมันจะมีคาร์บอนอะตอมได้ตั้งแต่ 2 3 4 6 อะไรอย่างเงี้ยยังพอได้อยู่นะครับ แต่บางคน 6 ก็จะจัดเป็น medium นะครับ ที่เราจะเจอกันหลักๆ short chain fatty acid เนี่ยบางคนอาจจะเคยได้ยิน ผมพูดแป๊บหนึ่ง มันคือสิ่งที่เรียกว่า postbiotic ครับ postbiotic ก็คือสิ่งที่แบคทีเรียตัวดีในลำไส้มันสร้างนะครับถ้าใครจำเรื่องโปรไบโอติกที่ผมเล่าได้เนี่ยมันจะมีคำว่า prebiotic เป็นอาหารของโปรไบโอติกซึ่งโปรไบโอติกคือแบคทีเรียตัวดีในลำไส้ และแบคทีเรียตัวดีพวกนี้มันจะสร้างสารที่ดี ซึ่งเรียกว่า postbiotic และสารกลุ่ม postbiotic นี่แหละครับคือ short chain fatty acid ครับ มันประกอบไปด้วย acetate butyrate แล้วก็ propionate 3 ตัวนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นสารที่ดูดซึมเข้าไป แล้วก็เป็นสารสื่อประสาทให้กับลำไส้ แล้วก็เป็นสารที่ดีในร่างกายด้วย ไม่ค่อยได้เอาไปใช้เป็นพลังงาน แต่ก็มีบางส่วนเอาไปใช้เป็นพลังงานเช่นกันนะครับ ต่อมา medium chain triglyceride สายยาวขนาดกลาง ก็คือมีคาร์บอนแบบ 8 อะตอม 10 อะตอม 12 อะตอมนะครับ แต่อย่างที่บอกตัว 12 อะตอม lauric acid เนี่ยมันออกฤทธิ์แล้วก็หน้าที่ของมันดันไปเหมือนกับ long chain fatty acid นะครับตัวเนี้ยถ้าในสายสั้นเนี่ยจริงๆมันมีแบบ 6 อะตอมด้วยนะครับ ถ้าใครนับ 6 เป็น medium chain ก็จะ 6 ก็จะอยู่ในนี้ก็จะมี caprylic caproic นะครับพวกเนี้ยก็จะเป็นกรดไขมันที่มีความยาวขนาดกลางนะครับ Caproic capric แล้วก็ caprylic 3ตัวนะ ทีนี้ถ้าเป็นสายยาวไปเลยก็เป็นตัวอื่นไปแล้วแต่สายยาวเป็นตัวที่เราไม่อยากได้ยินไม่อยากชอบไม่ชอบมันนะครับ อย่างไรก็ตามครับน้ำมันมะพร้าวยังไม่จบแค่นี้ มันมีคนพยายามจะชูโรงตัว lauric acid มากๆเพราะมันเป็นส่วนประกอบหลักก็จะมีคนเอาบอกว่าเนี่ยคุณรู้ไหมว่าน้ำมันมะพร้าวเนี่ยมันมี lauric acid เป็นส่วนประกอบนะเข้าไปในร่างกายเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปเป็นสารชื่อว่า monolaurin นะครับแล้วทั้ง lauric acid กับ monolaurin เนี่ย มันดีต่อร่างกายเพราะมันสามารถฆ่าเชื้อโรคได้ boost ภูมิต้านทานนะครับทำทุกอย่างให้ร่างกายดีแต่ต้องบอกว่า ไม่จริงครับ มันเพิ่ม LDL อย่างที่ผมเล่าไปแล้วนะครับ เพิ่ม HDL ได้ถึงแม้ว่า HDL จะเป็นไขมันตัวดี แต่ว่ามันก็ไม่สามารถหักล้างฤทธิ์ของไขมันตัวไม่ดีได้ปัจจุบันเรารู้แล้วนะครับว่ามันทำแบบนั้นไม่ได้นะฮะ ตรงนี้ ต้องขออธิบายเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับว่า LDL เนี่ยเรารู้ว่าตัวของมันมีความเกี่ยวข้องกับการเกิดโรคหลอดเลือดเพราะมันไปฉาบตรงข้างผิวของหลอดเลือดเนี่ยมันไปฉาบด้านในของผิวหลอดเลือดแล้วมันเกิดการอักเสบแล้วทำให้เกิดการตีบตันของหลอดเลือดแต่ HDL เนี่ย มันเป็นสิ่งที่เราเรียกว่า marker นะครับหมายความว่าอะไรหมายความว่าตัวมันเองไม่ไปยุ่งอะไรมันไม่สามารถไปทำให้ไอตัวไขมันที่พอกแล้วในหลอดเลือดมันหายไปไหนได้ นะครับไม่สามารถทำแบบนั้นได้ และมีงานวิจัยในอดีตหลายๆงานที่พยายามจะเพิ่มไขมัน HDL แต่ แทนที่เพิ่มไขมัน HDL มากๆแล้วมันจะสามารถลดโรคหลอดเลือดสมองหลอดเลือดหัวใจ มันไม่ลดครับ มันไม่ลดลงเลย เมื่อเทียบกับยาไขมันชนิดอื่นๆมันจะมียาตัวหนึ่งซึ่งเรียกว่าไนอาซินนะครับไนอาซินเนี่ยเป็นยาที่มีการออกฤทธิ์กลไกการออกฤทธิ์ที่ดีมากเลยเพราะว่ามันลด LDL cholesterol ลดไตรกลีเซอไรด์ซึ่งเป็นไขมันที่เราไม่อยากให้มันมีและมันก็เพิ่ม HDL ได้ซึ่งดูแล้วน่าจะเป็นยาลดไขมันที่ perfect ที่สุดในโลกถูกไหม ปรากฏว่ามันไม่ช่วยลดผลเสียในด้านของหลอดเลือดเลยแม้แต่น้อย เมื่อเทียบกับยาลดไขมันกลุ่มสแตตินกลุ่มสแตตินเนี่ยป้องกันการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดสมองแบบชัดเจนอะ ชัดเจนแบบเถียงไม่ได้เลยงานวิจัยมันเยอะซะจนแบบ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันคนที่บอกว่ายาสแตตินไม่ดีเนี่ยเขาไปอ่านงานวิจัยอะไรมานะครับคืองานวิจัยทุกงานพูดไปเสียงเดียวกันหมดว่ามันดี นะแต่คนที่เอาไปบอกว่ากินสแตตินแล้วเนี่ยเดี๋ยวสมองเสื่อม เดี๋ยวเป็นเบาหวานเดี๋ยวไตวายเดี๋ยวกล้ามเนื้อสลาย เรื่องของสมองเนี่ยเขาตีตกไปตั้งนานแล้วครับมีงานวิจัยชัดเจนผมก็เคยเอามาพูดแล้วนะฮะมันไม่ทำให้สมองเสื่อมนะฮะกล้ามเนื้อสลาย มันมีโอกาสเป็นไปได้แต่น้อยมากมากนะครับผลประโยชน์ของมันเยอะกว่านะครับแล้วถ้าเรากินไปแล้วปวดกล้ามเนื้อก็เปลี่ยนชนิดได้ นะฮะ หรือบอกว่าทำให้เกิดเบาหวานโอเคมันเกิดจริงแต่มันเกิดในคนที่มีความเสี่ยงอยู่แล้วเช่นคนที่อ้วนมากๆถ้าคนที่ตัวผอมแล้วมีไขมันสูงตัวนี้ไม่เกิด นะครับ มันเป็นซะแบบนี้นะครับก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่าคนที่เขาอ่านงานวิจัยนี้เขาไปเอามาจากไหนนะฮะผมยังไม่เจองานวิจัยนั้นนะถ้าเจอก็ส่งมาให้ผมด้วยนะว่ามันไม่ดียังไงนะฮะแล้วผมจะดูว่างานวิจัยนั้นดีจริงหรือเปล่านะครับทำได้ถูกต้องไหมนะฮะ ทีนี้กลับมาที่เรื่องของตัว HDL นะครับ เรารู้แล้วว่าไนอาซินพยายามไปเพิ่มมันแต่มันก็ไม่ช่วยเรื่องของผลพวกนั้นเลยก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า ในขณะที่ LDL เนี่ยเรารู้ว่ามันเกี่ยวข้องกับโรคหลอดเลือดพวกนี้แน่ๆแต่ HDL อาจจะไม่ค่อยเกี่ยวปัจจุบันเราจึงไม่สามารถเอาคำว่า HDL สูงมา หักลบล้างผลเสียจาก LDL ได้ นะครับนี่คือตอนนี้มันเป็นแบบนี้อยู่นะฮะ ทีนี้คนก็สงสัยว่า monolaurin กับ lauric acid เนี่ย มันฆ่าเชื้อโรคได้จริงไหม ฆ่าได้จริงครับ ในหลอดทดลองสามารถฆ่าแบคทีเรียแกรมบวก Staph aureus ได้นะครับ Staphylococcus aureus ฆ่าเชื้อรา Candida albicans ได้ฆ่าไวรัสที่มันมีเปลือกหุ้มหรือเรียกว่า enveloped virus ได้เช่นไวรัสไข้หวัดใหญ่ influenza virus นะครับไวรัส HIV นะมีเปลือกหุ้มโควิดมีเปลือกหุ้มนะครับพวกนี้สามารถที่จะไปจัดการมันได้แต่ การดื่มน้ำมันมะพร้าวไม่สามารถป้องกันโรคพวกนี้ได้ครับ มันต้องเอาน้ำมันมะพร้าวไปเทใส่เชื้อโรคพวกนี้เท่านั้นมันถึงจะตาย ถ้าเรากินเข้าไปในร่างกายแล้วมันดูดซึมเข้าไปในกระแสเลือดมันไม่สามารถทำอะไรกับเชื้อโรคพวกนี้ได้ ซึ่งบางคนก็อาจจะเอาบอกว่ามันจะมีบางคนเอาน้ำมันมะพร้าวเนี่ยมาบ้วนปากนะครับสามารถฆ่าเชื้อโรคดับกลิ่นปากพวกนี้ทำได้จริงๆนะ แต่อย่าเผลอกินมันเข้าไปละกันเพราะว่ามันเป็นแคลอรี่น้ำมันมะพร้าวนี่ไม่ว่าจะคุณทำวิธีไหนสกัดเย็นหรือสกัดปกติเนี่ย1ช้อนโต๊ะมีประมาณสัก117กิโลแคลอรี่ นะครับดังนั้นถ้าคุณกินเยอะก็มีปัญหาถ้าคุณบ้วนปากแล้วไม่ได้บ้วนออกมาคือกลืนเข้าไปเลยคุณก็ได้แคลอรี่ฟรีๆไปนะครับ ทีนี้เรารู้จักเรื่องของน้ำมันมะพร้าวว่ามันมีปัญหายังไงงานวิจัยตัวนี้มันมีข้อจำกัดตรงไหนนะครับแล้วก็ short medium long chain fatty acid เป็นยังไงคุณรู้ส่วนประกอบของน้ำมันมะพร้าวแล้วผมอยากจะเสริมอีกอย่างหนึ่งว่า แล้วคนที่จะกิน medium chain triglyceride MCT oil ตรงๆเลยได้ไหมเพราะว่ามันมีประเด็นว่ามันมีประโยชน์สูง นะครับ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่ากรุณาไปดูด้วยว่า MCT oil คุณมี lauric acid ในนั้นไหมถ้ามีก็ต้องขอให้เป็นเปอร์เซ็นต์น้อยและให้มันเป็น MCT oil จริงๆนะครับ MCT oil เนี่ย เขาพูดไม่ผิดถ้าเขาจะรวม lauric acid เข้าไปนะพูดไม่ผิดนะเพราะว่าในการแบ่งตามโครงสร้างเราเอามันรวมเข้าไปอยู่แล้วเพียงแต่พฤติกรรมของมันอ่ะมันไม่ใช่ medium chain triglyceride เท่านั้น นะครับดังนั้นคุณต้องไปดูแล้วว่ามันมี คาร์บอนอะตอม6อะตอม8อะตอม10อะตอมเช่น caprylic acid caproic นะครับกับ capric 3ตัวเนี้ย มันตัวที่โอเคนะฮะ และ MCT oil ถ้าเกิดคุณกินเข้าไป มันเพิ่มการเผาผลาญได้บ้างบ้างนะ ไม่ได้เยอะแต่มันเพิ่มได้บ้างนะฮะ ช่วยเรื่องภูมิคุ้มกันไหมไม่ช่วย ลดการอักเสบได้ไหมอาจจะเล็กน้อย แทบไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงนะครับน้ำมันมะพร้าวเนี่ยไม่สามารถลดการอักเสบได้เลยนะ MCT oil เนี่ยมันอาจช่วยเผาผลาญพลังงานได้แค่นั้นแหละ น้ำหนักบางคนจะลดลงมาแต่น้อยไม่ได้ลดแบบเยอะอะไรที่เห็นได้ชัดนะครับเพราะตัวมันเองก็เป็นแคลอรี่เหมือนกัน ถ้าคุณกินเยอะมันก็มีปัญหานะครับ ตรงนี้เป็นสิ่งที่ต้องเข้าใจ มันอาจจะต้านอนุมูลอิสระได้บ้างนะครับ ถ้าสกัดมาดีๆนะ อนุมูลอิสระที่มันต้านก็อาจจะช่วยร่างกายได้บ้างนะครับ ดังนั้น MCT oil นะ มันอาจจะพอมีประโยชน์บ้างในกรณีที่คุณกินมันเล็กน้อย อาจจะช่วยเรื่องของน้ำหนัก ถ้าคุณไม่ได้กินมันเยอะจนเกินไป เพราะไม่ฉะนั้น ถ้ากินเยอะจนเกินไป คุณอาจจะได้แคลอรี่ นะครับทดแทน ถ้าคุณจะกินก็สักช้อนโต๊ะเดียวก็พอแล้วนะครับ ไม่ต้องไปมากกว่านั้นนะฮะบางคนใส่เยอะก็ไม่ดีนะ ดังนั้นโดยสรุปเรื่องของน้ำมันมะพร้าวเนี่ย เมื่อเทียบกับน้ำมันพืชแล้ว มันแย่กว่า นะครับ มันแย่กว่า ในการที่มันเพิ่ม LDL cholesterol เพิ่ม total cholesterol นะครับ แล้วก็ไม่ได้ช่วยอะไรอย่างอื่นเรื่องของน้ำหนักเรื่องของเบาหวานเรื่องของการอักเสบเลยแม้แต่น้อย ถ้าคุณจะกินกินได้ปริมาณไม่ต้องเยอะมากเท่าไหร่นะครับ ก็เอาไปผสมกับสลัดอะไรพวกนี้เพื่อรสชาติก็ได้นะครับ อ้อมีอีกอย่างหนึ่งซึ่งงานวิจัยตัวนี้มันทำก็คือเปรียบเทียบระหว่างน้ำมันมะพร้าวกับน้ำมันปาล์ม ซึ่งหลายคนในหัวแวบมาเลยว่าน้ำมันปาล์มเนี่ยมันไม่ดี แต่รู้เลยไหมครับว่า น้ำมันมะพร้าวแย่กว่าน้ำมันปาล์มซะอีก ในแง่ของตัวเมื่อกี้ที่ทดสอบทั้งหมดเลยนะฮะ LDL น้ำมันมะพร้าวเพิ่มมากกว่าน้ำมันปาล์ม นะครับ เพราะว่าน้ำมันปาล์มจริงๆเนี่ย มันมีไขมันไม่อิ่มตัวประมาณ 50% ในขณะที่ตัวน้ำมันมะพร้าวมี 90% นะครับ นั้นตรงนี้ทั้งหมดถ้าใครจะกินน้ำมันมะพร้าวเพื่อสุขภาพนะครับ เรากินคีโต ก็ระมัดระวังด้วยอย่ากินเยอะ มันไม่ช่วยอะไรทำให้คุณลดน้ำหนักได้ ไม่ได้ช่วยทำให้คุณสุขภาพดีขึ้นแข็งแรงมีพลังงานฆ่าเชื้อโรคป้องกันโรคไม่ป้องกันโรค NCD เบาหวาน ลดการอักเสบมันไม่ได้ทำแบบนั้นได้เลย แล้วกินเข้าไปเยอะๆเผลอๆจะเสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดสมอง เพราะ lauric acid ตัวนี้มันดันทำหน้าที่เหมือนกันกับ long chain fatty acid ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นไขมันอิ่มตัวด้วย อันนี้ก็น่ากลัวไปกว่าเดิมเพราะงั้นก็ต้องระมัดระวังในส่วนนี้นะครับ อ่ะวันนี้ก็สรุปให้ฟังประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าใครที่มีคำถามอะไรก็ คอมเมนต์มาได้นะครับ ส่วนใครที่เป็นสาย ketogenic diet นะครับ หรือสายกลุ่ม carnivore diet กินพวกนี้พอประมาณอย่าไปกินเยอะ แล้วถ้าไปฟังกูรูคนไหนแล้วจะมาเถียงผมเนี่ยนะครับ คุณส่งข้อความไปเถียง คนทำงานวิจัยนี้ให้ได้ซะก่อนครับ คุณเอาให้รอดซะก่อน หลายครั้งที่ผม เห็นคนมาเถียงผมในเรื่องพวกนี้ประจำว่าผมไม่รู้จักเรื่องของน้ำมันดี ไม่ใช่คนกินคีโต เป็นทาสของบริษัทน้ำมันใช่ไหมเป็นทาสบริษัทยาอะไรพวกนี้ใช่ไหมสนับสนุนการกินยาผมไม่ได้สนับสนุนอะไรพวกนั้นเลย แต่ผมสนับสนุนในข้อมูลที่มันถูกต้อง และมีเหตุผลเชิงประจักษ์แบบนี้ งานวิจัยต้องเป็นงานวิจัยที่ดีถูกต้องพิจารณาอ่านเองได้ ซึ่งวันนี้ผมก็จะทิ้งงานวิจัยตัวนี้ให้คุณไปอ่านเอง ถ้าใครไม่เห็นด้วยกับงานวิจัยตัวนี้ คุณก็ส่งข้อความไปหาคนที่เขาเขียนหรือ corresponding author เองนะครับ วันนี้เท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ